ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ ยายบลก็ได้ส่งสิได้ส่งเพนียดเนาะค่ะ ก็เป็นเพนียดชานตรงข้างสองข้างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นทรงดอกบัว ทรงดอกบัวกงที แล้วก็ขอค้อนเกี่ยวๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายบลก็จัดไป เป็นของลูกค้าเก่าที่เคยสั่งนำเฮาแล้วเนาะค่ะ งวดก่อนนี่เพิ่นสั่งค้อนบนไปเนาะค่ะเนาะบัดนี้รอบนี้เพิ่นก็เลย อยากได้เป็นชานตรงสองข้างเนาะค่ะ โทรมาสั่งยายบลก็เฮ็ดเรียบร้อยเลย เตรียมสิได้ส่งให้ลูกค้ามื้อนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะเนาะ เป็น ชานตรงสองข้างเมตรยี่สิบเนาะค่ะ ความยาวเมตรยี่สิบ กรงที่ เพิ่นว่าแล้วทางบ้านเพิ่นมันหลายเนาะค่ะเนาะเลยสั่งกรงที่ นี่นะคะ ขอค้อนเกี่ยวๆแน่ว่าซั่นโอ้ยสร้างกะจัดให้เนาะค่ะเนาะ มักแบบใดจัดให้เลยเนาะค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะตัวนี้ เพนียดชานตรงสองข้าง ทรงดอกบัว ของลูกค้าทางชลบุรีเนาะค่ะเนาะ อำเภอบางละมุงชลบุรี ก็สิพร้อมส่งแล้วค่ะ เดี๋ยว สิส่งให้ลูกค้ามื้อนี้ ยายบลก็สิถ่ายให้เบิ่งก่อนสิส่งให้ลูกค้าก็ มาถ่าย ความสวยความงามของเพนียดให้ ลูกค้าเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนจะส่งคือเก่านี่ล่ะค่ะ ตามแบบฉบับของยายบลนี่ล่ะ ก็ ก็ขอขอบคุณสำหรับลูกค้าที่อุดหนุน ยายบลมาตลอดเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณ ที่ไว้วางใจเพราะว่าถึงแม้ว่าจะบ่ได้เก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะ บ่มีเก็บปลายทางแต่ว่าก็ยัง สั่งของนำลูกค้า เอ้ยสั่งของนำยายบลประจำเนาะค่ะเนาะ แม่นว่า ยายบลโอนก่อนจั่งส่งของให้ก็ยังมั่นใจเชื่อใจยายบลเนาะค่ะ ก็ขายมาได้ สี่ปีห้าปี ปีนี้ปีที่หกแล้วเนาะค่ะ ก็ยังเชื่อใจยังสั่งตลอด บ่มีเก็บปลายทางก็ยังสั่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณลูกค้า ที่เชื่อใจยายบลกับช่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายบลก็ เฮ็ดคือเก่าค่ะเพนียดตัวใดคัน ลูกค้าสนใจก็กริ๊งกรางเข้ามาสั่งได้ค่ะ มีค้อนบน มีชานตรงสองทาง ข้างเดียวสองข้างชานหักข้างเดียวสองข้างเถน เสือตบตูดกระโจมเนาะค่ะ สนใจตัวใดก็โทรกริ๊งกรางเข้ามาสั่งได้ค่ะ ค่ะรอบนี้ก็ เอาความงามของเพนียด ชานตรงสองข้างสีดำเนาะค่ะ มาให้ลูกค้าเบิ่ง ก็สำหรับลูกค้าคนใดที่เข้ามาเห็นแล้วก็ สนใจเพนียดตัวใดก็กริ๊งกรางเข้ามาสั่งได้ค่ะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อสิได้เห็นเพนียดงามๆที่ยายบลเฮ็ด แต่ละโตเนาะค่ะ สนใจแบบใดก็ โทรมาสั่งได้ค่ะช่วงนี้บ่ได้ ท่าโดนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่างเพิ่น เฮ็ดอกไว้ เฮ็ดอกไว้แต่ละแบบแต่ละทรงไว้เนาะค่ะเนาะลูกค้า โทรมาจั่งซี้ก็ ขึ้นกรงขึ้นหยังให้เลยเนาะค่ะ เพราะว่ายายบลบ่ได้เฮ็ดกรงเฮ็ดหยังไว้มัน เดี๋ยวมันสิขึ้นสนิมเนาะค่ะเนาะมันสิบ่งาม ก็เลยต้องเฮ็ดแต่อกไว้แล้วก็เราก็บ่รู้ว่าลูกค้าสิมักแบบใดบ้างเนาะค่ะ ของยายบลมันมีหลายแบบหลายทรงเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องรอให้ลูกค้า โทรมาสั่งก่อนจั่งค่อยเฮ็ดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ชานตรงสองข้าง ค้อนเกี่ยวๆงามๆแบบนี้ล่ะค่ะ ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว มีเพนียดสวยๆเดี๋ยวยายบลเอามาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ